สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญหลวงพ่อทวดของวัดช้างให้ปัตตานีสักเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ติดอยู่ในบ้านอีกเหมือนกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเสาห้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นสามอาจารย์นะครับ ผม เนี่ยเป็นอาจารย์สามท่านอยู่ด้านหลังนะครับปลุกเสกวันเสาร์ที่5นะครับแรม5ค่ำ เสาร์5เดือน5 30 เมษายน 2537 นะครับ เหรียญนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับมีจุดไข่ปลาล้อมรอบนะครับเพื่อน นะครับเป็นกระไหล่ทองนะครับสภาพยังใหม่นะครับ ถ่ายยากแป๊บนึงนะครับ นี่นะแล้วก็จะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบนะครับ ก็มีคาถาหลวงพ่อทวดนะครับ มีช้างนะครับแล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอาจารย์สามท่านนะครับ นั่นนะฮะ ด้านล่างก็จะเขียนว่ารุ่นเสาห้านะครับ แล้วก็บอกวันที่ จัดสร้างนะก็คือ30 เมษายน 2537 นะครับเพื่อน ปลุกเสกโดยท่านอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับตอนนั้นท่านยังอยู่นะครับยังไม่ได้ละสังขารนะครับก็ยังทันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดู ซูมดูรายละเอียดนะครับ เนี่ยนะฮะ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะถอนแสงอาจจะ ปวดหัวสักนิดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อทวดนั่ง อยู่นะครับ แล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นอาจารย์สามท่านนะครับ หูก็จะเจาะปิ้นๆอย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์สามท่านยืนอยู่นะครับ รุ่นเสาห้านะครับ มีคำว่าปัตตานีด้วยนะครับเลื่อนอยู่ตรงก่อนจะคำว่าเสาห้าตรงนี้นะครับเป็นคำว่าปัตตานีนะครับ ก็จะมาบอกเวลาสร้างนะครับ ก็คือ30 เมษายน 2537 นะครับ ผิวเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองตั้งกับพื้นดูนะครับอาจจะชัดขึ้นสักนิดนะครับ นี่นะครับ แสงมันสะท้อนเยอะนะครับเพื่อนต้องขออภัยด้วยกระไหล่ทองนี่มันสะท้อนถ่ายยากนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็เป็นเหรียญอีก เหรียญที่น่าใช้นะครับ เพราะว่า พระถ้าปลุกเสกในวันเสาร์ห้าเนี่ยก็คือ วันดีนะครับ วันหนึ่งในการทำการปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ นะครับ ลองดูจะชัดขึ้นไหมอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกันสักนิดนะครับเพื่อน นี่ขอบตัดก็จะเป็นขอบแบบตัดหักครึ่งนะครับ ตัดไม่เต็มนะครับ นี่นะฮะ ด้านนะครับ นี่นะครับ อายุเหรียญก็ เกือบ30 ปีแล้วครับ อันนี้ก็ซีลเก็บมาเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เคยผ่านการใช้นะครับ ติดอยู่ในบ้านมานานนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยเอามาถ่ายให้เพื่อนชมนะครับ ส่วนใหญ่หลวงพ่อทวดที่ติดอยู่ในบ้านจะอยู่ในราวๆอายุประมาณปี3กว่าเนี่ยนะครับ เยอะนะฮะ ทยอยเอามาถ่ายให้เพื่อนชมไปเรื่อยๆนะครับ มุมนี้ชัดขึ้นนะครับ รุ่นเสาห้านะครับเนี่ยอ่านได้ละ นะฮะ ผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะ ถ้าเดาน่าจะเป็นอาจารย์ทีมอาจารย์นองแล้วก็พระท่านชินนะครับ3องค์นะครับ เหมือนจะมีรูปแบบเนี้ยที่เป็นรูปภาพนะครับ ถ่ายไว้ด้วยนะครับ แล้วมาแกะเป็นอาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับ ที่เป็นสายตรงของหลวงพ่อทวดมาทั้งเลยทั้งของจังหวัดยะลาปัตตานีนะครับ โอเคครับวันนี้ก็กำลังพอดีพอดีนะครับเพื่อนชมกันเบื้องต้นนะครับสำเร็จหลังสามอาจารย์นะครับ เสาห้าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปัตตานีปี37นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ วันนี้สวัสดีครับ